กัน ผมเป็นคนหนึ่งเป็นทั้งหมัมมี่หมัมมาและอาเจ้เป็นทุกอย่างให้น้องนุนิวเลยนะครับ รวมถึงเป็นพิธีกรให้น้องนุนิวด้วย ยังไงก็ขอให้ทุกวันในการทำงานต่อจากนี้นะครับ รวมถึงความสามารถทุกอย่างของน้องนุนิว ขอให้เป็นที่ยอมรับ แล้วก็มีทุกคนรักน้องนุนิวเยอะๆขึ้นแบบนี้ไปทุกวันเลยที่สำคัญเป็นขวัญใจที่น่ารักของคุณ ZeePruk พานิชตลอดไป ก็ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่มาร์คเองนะครับผมนะฮะก็สวัสดีแฟนๆของน้องนิวทุกคนนะฮะแล้วก็สวัสดีนะน้องนุนิว วันนี้พี่มาร์คก็จะมาพูดถึงน้องนุนิวบ้างนะครับนะวันนี้ก็เป็นงานครั้งใหญ่นะครับผมเป็นงานใหญ่เลยของน้องนุนิวเนาะพี่มาร์คก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผมแต่ขอพูดถึงน้องนุนิวนิดนึงแล้วกันเนาะคือพี่มาร์คเชื่อว่าแฟนคลับของน้องนุนิวหลายๆคนนะครับผมโดนน้องนุนิวตกเพราะสาเหตุอะไรพี่มาร์คไม่รู้แต่สำหรับพี่มาร์คนะครับผมพี่มาร์คก็เป็นหนึ่งคนที่โดนน้องนุนิวตกเหมือนกันนะน้องเป็นคนน่ารักมากๆครับผมแล้วก็เป็นคนที่เก่งนะครับซึ่งพี่มาร์คอึ้งในความสามารถของน้องนุนิวมากตั้งแต่น้องเข้ามาในดูมันดิคือตอนแรกน้องเอาจริงๆคือตอนแรกน้องเงียบมากน้องแทบจะไม่คุยกับใครเลยนะฮะแล้วแบบเห็นพัฒนาการของน้องมาตั้งแต่วันแรกนะครับผมโอ้โหอึ้งในความสามารถของน้องมากครับทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดงครบหมดเลยนะฮะศิลปินท่านหนึ่งจริงๆนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมซึ่งพี่มาร์คปลื้มมากๆครับผมแล้วก็น้องเป็นคนที่น่ารักมากๆจริงๆนะครับผมแล้วอยากให้น้องนุนิวนะฮะเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับผมพี่มาร์คเชื่อว่าแฟนคลับของน้องนุนิวทุกคนนะฮะหรือหมามีของน้องนุนิวทุกๆคนเนี่ยคอย support น้องอยู่แล้วนะครับผมสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ
ถ้านึกถึงน้องนิวท็อปจะนึกถึงอะไรนะครับ คำตอบได้ทันทีนะฮะก็คือเสียงร้องเพลงของน้องนิวนะครับเพราะว่าน้องนิวเป็นคนที่ร้องเพลงได้เพราะมากนะครับแล้วก็ลูกคอนะครับลูกคอที่มีเอกลักษณ์และเป็นเสียงที่นุ่มนะฮะก็นึกถึงการร้องเพลงการเสียงของน้องนิวอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นสิ่งแรกครับถ้าพูดถึง น้องนุนิวนะฮะมีอีกอันหนึ่งนะฮะถ้าพูดถึงน้องนุนิวนะครับจะนึกถึงอะไรนึกถึงZeePruk ครับ
ถ้านึกถึงน้องนิวนะครับนึกถึงอะไรก็คงจะเป็นน้องแมวครับผมเพราะว่าคือน้องนิวอาจจะเป็นคนที่ขี้อ้อนมากๆแต่ว่าที่สำคัญครับขี้อ้อนแต่คนสำคัญนะครับเหมือนกับคือไม่อยากพูดเลยว่าอ้อนกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่าแฟนๆจะรู้นะครับผม ก็นั่นแหละครับน้องนิวก็น่าจะเป็นของแมวครับ
ถ้าเกิดนึกถึงน้องนิวก็จะนึกถึงน้องจุฬาแมวดื้อแมวแสบเพราะว่าน้องนิวก็จะเหมือนกับน้องตรงที่แบบว่าจะมีความซนมีความน่ารักอะไรอย่างนี้ใช่แล้วก็ Happy Birthday นะครับน้องนิว ขอให้เป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะก็ยังไงพี่ก็จะคอย support เป็นกำลังใจให้นิวทุกๆเรื่องเลย Happy Birthday นะครับคนเก่ง Happy
สวัสดีเช้าวันพุธก่อนนะครับ ก็วันนี้ผมมีอะไรอยากจะมาบอกนิวแล้วก็บอกทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงนิวนะฮะว่า นิวเนี่ยเป็นคนที่ ขยัน มากๆเป็นคนที่สู้ มากๆก็เห็นถึงความพยายามของนิวตั้งแต่ตอน ถ่ายซีรีส์นิ่งเฮียแล้วนะครับทั้งอ่านบทเยอะแล้วก็ทั้งไปเรียนอีก แต่ตอนนี้ก็ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกนะฮะก็ นิวก็ทำงานจนถึงดึกแล้วก็ยังต้องตื่นเช้าไปทำงานอีกแล้วก็กลับดึกก็เลยเห็นถึงความพยายามของนิวมาโอ้พักใหญ่ๆมากๆก็อยากให้นิวสู้ต่อไป ก็ทุกคนในหอแห่งนี้เป็นกำลังใจให้นิวหรือว่าทุกที่เป็นกำลังใจให้นิวเสมออยู่แล้วก็อยากให้นิวมีพลัง happy happy เยอะๆ แล้วก็ เหล่าเอเลี่ยนทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นิวเหมือนกันเหล่าเอเลี่ยนทุกคนจะคอยปกป้องนิว ให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็เหล่าเอเลี่ยนทุกคนจะคอยป้องกันนิวเอง คอยเป็นกำลังใจให้นิวเอง
ก็จะบอกว่านิวเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะแล้วก็ยินดีกับความสำเร็จของนิวด้วยนะจะบอกว่านิวสมควรที่จะได้รับมันแล้วก็ ขอให้นิวมีความสุขกับสิ่งที่ ทำต่อไปนะกับ ไม่ว่าจะทำอะไรแบบไม่ว่าจะร้องเพลงไม่ว่าจะเต้นหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าการทำงานขอให้นิวมีความสุขกับมันแล้วก็ทำไปเรื่อยๆความสุขกับแฟนคลับทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะก็ ยินดีด้วยนะ
ถ้าพูดถึงนุนิวนะครับผมเราจะนึกถึงอะไรใช่ไหมฮะก็นึกถึงความน่ารักครับ อย่างแรกเลยที่มาความน่ารัก แม็กรู้สึกได้เลยว่านุนิวนี่สามารถเป็นความน่ารักของใครก็ได้แบบเป็นโลกของความน่ารักที่ทำให้รู้สึกว่าคนที่เห็นแล้วรู้สึกสดชื่นรู้สึกได้เติม energy กับตัวเองรู้สึกว่าได้เติมแบบ ความน่ารักความมีพลังเข้ามาในตัวครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ คิดถึงแบบ ความเก่งของน้องครับแม็กเชื่อว่าน้องน้องนิวในอนาคตไกลแน่นอนครับเก่งทุกด้านแล้วก็ ยังไงก็ คิดถึงแบบเก่งอะเป็นน้องที่เก่งแล้วก็น่ารักมากครับแล้วก็นิสัยน่ารักทุกอย่างน่ารักไปหมดเลยก็ ดีใจมากนะครับผมที่ตั้งแต่แม็กเห็นแต่วันแรกจนถึงวันนี้รู้สึกว่านิวเก่งขึ้นมากพัฒนาตัวเองขึ้นมากแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยครับก็เก่งมากๆน่ารักมากๆแล้วก็ Happy Birthday นะครับผมก็ยังไงก็ อยู่อย่างนี้น่ารักเป็นความน่ารักของทุกคนอย่างนี้ไปนานๆนะครับเก่งมาก
ครับผมถ้าพูดถึงนิวนะครับผมอย่างแรกเลยก็ต้องพูดถึงเยลลี่เลยนะครับผมเพราะว่ามิตรภาพของแก๊งเยลลี่เราแน่นแฟ้นมากๆนะครับอย่างต่อไปเลยต้องพูดถึงเลยครับว่านิวเป็นคนที่ขยันมากๆครับผมแบบทุกๆวันแบบว่าเวลาที่แบบนิวจะต้องแบบไปทำงานเช้าทุกๆวันนะครับผมติดต่อกันหลายๆวัน แต่เพื่อนผมก็แบบ ก็ยังตื่นเช้าไปแบบว่าขยันมากๆครับแล้วก็แบบทำทุกอย่างแบบเต็มที่มากๆกับทุกงานครับ แล้วแบบแม้แต่แบบความเก่งของเพื่อนผมด้วยนะครับผมเพื่อนผมแบบสามารถร้องเพลงได้5ภาษานะครับผมรู้สึกว่ามันแบบ มันค่อนข้างเป็นแบบความสามารถที่แบบต้องเป็นความสามารถเฉพาะตัวนิดนึงครับซึ่งผมก็รู้สึกว่าแบบนิวทำมันออกมาได้ดีมากๆครับผมแล้วก็ถ้าจะให้พูดอีกก็ต้องพูดถึงอะไรที่มันน่ารักน่ารักครับผมเพราะว่าเพื่อนเป็นคนน่ารักครับก็อยากจะเนี่ยแหละครับผมถ้าพูดถึงนิวก็ประมาณนี้ครับ
นึกถึงหนูนิวใช่ไหมครับผมนึกถึงอะไรโหหนูมีอะไรให้นึกถึงหลายอย่างมากๆนะครับสิ่งแรกที่เราสัมผัสได้ก็น่าจะเป็นความน่ารักแล้วก็ความสดใสนะครับผม ขนาดยังไม่ยิ้มนะครับก็จะมีความตะมุตะมิหรือว่าเยลลี่บดหรือว่าแก้มบูบี้ของน้องนะครับผมที่มีความแบบน่ารักนะครับพอยิ้มขึ้นมาเนี่ยโหโลกสดใสทั้งใบเลยนะครับผมพอได้ยินเสียงร้องไอ้ ก็จะมีความน่ารักของเด็กมีสไตล์นะครับผมก็ตั้งแต่รู้จักน้องมาเกือบ2 ปีนะครับผมก็ เห็นความน่ารักมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีความสไตล์ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นภาษาพิมพ์นะครับผมที่เรียกแฟนคลับว่า อาอีอาหมวยอาม่าอากงนะครับญาติเยอะมากนะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์หรือว่าสไตล์ของตัวที่เรารู้สึกว่ามีเอกลักษณ์ส่วนตัวแล้วก็มีความน่ารักในตัวในการใช้ภาษาในทางทวิตเตอร์แล้วก็ภาษาพูดด้วยแล้วก็เป็นเด็กที่มีมารยาทแต่สิ่งหนึ่งที่ชอบมากที่สุดที่รู้จักกันมาเนี่ย เป็นคนที่มีความอดทนมากครับผมอันนี้อยากจะพูดนิดนึงเวลามาซ้อมคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานด้วยทำงานกับเฮียนะครับผมก็ยังมี ตั้งใจทำงานด้วยแล้วก็ต้องมาซ้อมคอนเสิร์ตด้วยตรงนี้ก็รู้สึกว่าเป็นความที่นึกถึงที่รู้สึกว่าเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็อดทนนะครับผมก็สู้นะครับผมเฮียเป็นกำลังใจให้นะครับผมและสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่รู้จักกันมา2 ปีกับ2 ปีนะครับผมก็ของกินนะครับผมหนูจะเป็นคนขาดของกินไม่ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นของคาวของหวานแต่หนูจะชอบของหวานเพราะว่าหนูบัญญัติมาตั้งแต่ตอนแรกจำแม่นเลยฮะว่าของคาวกับของหวานเนี่ยแยกกระเพาะกันนะครับผมแต่ ก็ happy นะครับถึงเวลาจะออกคอนเสิร์ตอะไรก็ค่อยมาลดก็ได้นะครับผมเพราะว่าการกินก็เป็นความสุขของหนูแต่ถ้ากินช่วงอายุ21 22 23เนี่ยมันจะได้อยู่แต่ถ้ากินช่วงอายุ28 29 30เนี่ยเดี๋ยวหนูจะรู้เองนะครับผมก็ยังไงก็ฝากหนูด้วยนะครับผมแต่โดยรวมก็จะเป็นความสดใสของคนเป็นรอยยิ้มเป็นความรักเป็นความสนุกสนานหรือว่าเป็น passion ในเฮียด้วยนะครับ